ก่อนรับชมคลิปฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน วันนี้เปิดพับกันที่นี่เลยค่ะ ผักออร์แกนิกปลูกในกล่องโฟมนะคะทุกคน อัปเดตกันหน่อยค่ะ ช่วงนี้ ฝนฝนแดดแดด นี่ สวยค่ะ ตอนนี้กำลังสวยเลย อันนี้เป็นผักสลัด Green Cos ค่ะ Green Cos ตอนนี้กำลังงามเลยค่ะ อันนี้ก็ได้ประมาณ 20 วันแล้ว ต้นก็กำลังโตกำลังโต อันนู้นเป็นสลัดชุดเก่านะคะ เราเก็บไปหมดแล้วชุดเก่าเป็นผักสลัดธรรมดา อันนี้เป็น Red Oak กับ Green Oak มันก็แบบว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ แต่ก็กินไปเกือบหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ นี่ค่ะเป็น Green Oak กับ Red Oak ชุดเก่านะคะอันนี้ก็จะแก่ละ ต้องเก็บไปกินแล้วค่ะ น้ำสลัดมีอยู่นะคะ เราซื้อมาไว้ น้ำสลัดซื้อได้ทั่วไปเลยค่ะ ในเซเว่นก็มีแมคโครโลตัสก็มีนะคะ อันนี้เป็น Red Oak ที่ยาวอย่างเดียว <laughs> ไปค่ะ ไปดูกันต่อจ้า อันนี้ผักชีชุดแรกนะคะ ที่เราลงกล่องที่ทดสอบ ต้นก็กำลังโต ก็ค่อนข้างสลับกันไปค่ะ มีเล็กบ้างใหญ่บ้างเป็นเรื่องธรรมดา <laughs> แล้วก็จะมีชุดใหม่ค่ะที่ปลูกวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูจ้า ชุดใหม่ปลูกวันนี้ 3 กล่องนะคะ แถวละ 22นะคะ 22ค่ะ 24 กล่องละ 24 24 กอนะคะ นี่ลงวันนี้เลยค่ะ สดสดร้อนร้อนๆ 3 กล่องด้วยกันค่ะ ตรงนี้อีก 2 กล่อง จัดแน่นๆ เพราะว่าผักชีเขาเป็นกอ เราแยกปลูกกอใครกอมันอยู่แล้ว นี่ก็รอดูการเจริญเติบโตต่อไปนะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไรเดตอีกหนึ่งอย่าง วันนั้นหนอนทานไปเกลี้ยงเลยนะคะ อันนี้เป็นตังโอนะจ๊ะ ขึ้นช่าย ขึ้นช่าย อันนี้ชุดใหม่ค่ะ ชุดใหม่ อันนี้ย้ายมาตรงสแลนเลย ให้เขาโดนแดดนะคะ เพื่อที่รากเขาจะได้ยาวนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่เขาจะมีรากออกด้านล่างแล้วนะคะ ยิ่งน้ำลึกยิ่งดี ลอยน้ำ ลอยไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ารากเขาจะยาวออกมา แล้วต้นก็สูงกว่านี้นะคะ อันนี้ได้ประมาณ 7 วัน นี่ได้ประมาณ 7 วันนะคะ เดี๋ยวเราต้องลอยไปอีกเรื่อยๆ อันนี้เป็นแซมเฉยๆนะ อันนี้น่าจะเป็น Green Cos ที่เหลืออยู่ยังไม่ได้ลง เพราะว่ารากเขายังไม่ยาวนะ